ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว ออกไปนั่งซุ่มยิงนกกินลูกไทรกันครับ เข้าไปในป่าช่วงนั้นครับ มาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนี่เห็นลูกไทร เยอะอยู่ครับ ก็ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ระยะ10 เมตรครับ ครับเพิ่งเข้ามาถึงครับ นี่ครับ นะครับ จะมาซุ่มตรงต้นนี้ครับ เป็นต้นไทร เพิ่งเดินเข้ามาถึงอะ ได้ไปแล้วแต้มหนึ่งครับเดี๋ยว หาที่ทำนั่งซุ่มกันครับ ลูกมันร่วงไปเยอะแล้วครับ เหลือ นิดเดียวครับไม่รู้นกมันจะเข้าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองนั่งซุ่มดูครับ ครับทำที่นั่งซุ่มเรียบร้อยแล้วครับ ระยะก็อยู่ที่20 เมตรครับ มัน ย้อนแสงนิดนึงครับไม่รู้ว่า จะเห็นหรือเปล่านะครับ ว่ามุม ถ้าไปนั่งทางฝั่งโน้น ไอ แนวยิงไปนั่นมันมี คนเข้ามาตัดฟืนครับ กลัวจะไปโดนเขา นี่ก็สายแล้วครับไม่รู้นกมันจะเข้ามาอีกหรือเปล่าครับ ก็ เดี๋ยวติดตามชมมันครับ เห็นแต่หางครับ เห็นแต่หางครับ ตัวบังกิ่งไม้ ใบไม้อยู่ มันจะออกขวา โดนครับ เดี๋ยวไปเก็บครับ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ ใบไม้เยอะฮะ เจอแล้วครับ ใบไม้บังฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปนั่งซุ่มต่อฮะ เมื่อกี้กำลังจะย้ายหมายอะ พอดีเห็นมันเข้ามากินลูกไทรอะ เดี๋ยวไปนั่งซุ่มต่อครับ เผื่อมันเข้ามาอีกครับ เข้ามาก็มีแต่นกตัวเล็กครับ เล็กเกินนะ นั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ไม่เห็นเข้ามาเลยครับ แล้วนั่งต่อสักพักครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีนกเข้ามาก็ เดี๋ยวคงต้องย้ายหมายแล้วครับ เงียบเลยครับ นกก็มีแต่นกน้อยครับ กระรอกก็เข้ามาสองตัวแล้วก็ไม่เห็นเข้ามาอีกครับ แล้วจะลองเปิดลำโพงต่อนกเขาใหญ่ดูครับ ว่าแถบๆฝั่งโน้นเห็น มีเสียงร้องอยู่สองสามตัวครับ เดี๋ยวเปิดลำโพงล่อดูครับ เผื่อจะเข้ามา ต้นไม้เยอะครับ ไม่รู้เข้ามาเกาะแล้วจะเห็นหรือเปล่าครับ ก็เนื้อที่ป่าตรงนี้ก็ประมาณ 4-5 ไร่แล้วนะครับ รกครับ โดนหางครับ ไม่มีที่พาดมือไม่นิ่งครับ เสียดายครับ เข้ามาตัวหนึ่งก็ไม่ได้ครับ เงียบกริบเลยครับทีนี้ แล้วเก็บของย้ายหมายครับ เดี๋ยวไปเดินหาเลาะดูครับ ป่ารกมากครับ ใบไม้ร่วงเต็มพื้นเลยครับ เดินก็เสียงดังครับ มีนกก็คงไม่ได้ยิงมันละ ตกใจเสียงเราเดิน เดี๋ยวออกไปข้างนอก หาเดินเลาะตามทุ่งนาดีกว่าครับ นี่ครับบินมาล่วงอยู่นี่ครับ ยิงอยู่ต้นนั้นครับ บินออกมาประมาณเกือบ30 เมตรครับ ครับ เรียบร้อยครับ ระยะ 30 เมตรครับ อยู่นี่ครับ โอเคครับ ครับก็ได้นกเขาชวาเพิ่มมาอีก2ตัวครับ ก็เดี๋ยวคงต้องกลับแล้วครับ พอแดดเริ่มร้อนสายๆหน่อยก็มีชาวบ้านเข้ามาหว่านแหงมหอยตรงห้วยนี่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปโดนเขา ก็เอาไว้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันครับ สวัสดีครับ